เข้ามาดูพวกหนูแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะคะ เด็กๆกินนมกันใหญ่เลย อร่อยมากเลยลูก แม่เกียงต้องกราบขอบพระคุณผู้ใหญ่ใจบุญท่านนี้นะคะ ท่านส่งนมมาให้เด็กๆสองลังเลยนะคะ เยอะมากๆเลยนะคะ แม่เกียงต้องกราบขอบพระคุณท่านมากๆเลยนะคะ ที่เมตตาเด็กๆนะคะ เด็กๆชอบกินนมมากๆเลย ทั้งแม่ทั้งลูกกินกันใหญ่เลย <laughs> ดูนะคะ เนี่ยไม่รู้ใครเป็นแม่ใครเป็นลูกกันแน่ ตอนเนี้ยดูนะคะ สามหนุ่มอ่ะ ดูใหญ่กว่าแม่เขาอีกนะคะน่ะ มันแก้ว มะยม ขนุนนะคะ ใหญ่มาก ใบตองใบตาลก็ใหญ่นะคะ สาม สามสอก็ใหญ่นะคะ เนี่ยสามสอ สแตมหายไปไหนเนี่ย สแตมไปเล่นที่ไหน อึ๊บอึ๊บอึ๊บลงมาลงมาอึ๊บ สแตมไปไหน นู่นแตมอยู่นู่น แตมอิ่มแล้วเหรอลูก แตมเอ้ยเขากินนมกันลูก เมื่อกี้แตมแตมเห็นหรือเปล่า เมื่อกี้ในคลิปมีแตมหรือเปล่าเนี่ย เกือบไม่ทันเลยแตม <laughs> กินทีละกระป๋องพอลูกมันเปลือง เททีละกระป๋องพอนะ มันเปลืองนะลูกเนาะ มันเปลืองคนส่งด้วย <laughs> คนซื้อเปลืองตังค์ด้วยลูก กินทีละกระป๋องพอ แอบดูอะไร แตงไทย แอบดูอะไรลูก แอบดูอะไรคะ <laughs> จ๋าว่าไงคะลูก เอาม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 าโอ้แตงอ่อน ไม่ใช่ <laughs> ดอกแก้ว แม่เคียงก็ละเมอ ดอกแก้วต้องขังให้กินข้าวนะคะ เดี๋ยวนี้ขอกินบ่อยมาก อ้วนขึ้นนะคะ ดอกแก้ว อ้วนขึ้น ข้าวนึ่ง ขอกินกัน ไม่ต้องเทแบบนี้นะคะ <laughs> เทแบบนี้เลยแบบว่ายืนเรียงกินกันเป็นแถว แล้วยันคณินฟิตนะคะ เด็กๆชอบมาก ชอบมากๆเลย เนี่ยค่ะ เด็กใหม่ เนี่ย กล้วยไข่กล้วยหอมนะคะ พวกเขาไม่เคยได้กินอาหารแบบนี้ เขาก็ได้กินกันนะคะ เด็กๆที่นี่เป็นแมวจรทั้งหมด ห้าสิบ กว่าชีวิตนะคะ แมวจรทั้งหมดลุงปุ้นอยู่ในบ้าน ทั้งหมดเนี่ยแม่เกียงให้โอกาสแมวจรนะคะ เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามาใหม่ๆนะคะ บางท่านก็ยังอาจไม่รู้ประวัติบ้านแม่เกียงนะคะ บ้านแม่เกียงเนี่ยดูแลแมวจรนะคะ ไม่ใช่มูลนิธินะคะ มีหลายๆคนทักแม่เกียงมานะคะ โทรหาแม่เกียงบอกว่าที่นี่มูลนิธิใช่ไหมบอกไม่ใช่ค่ะที่นี่ไม่ใช่มูลนิธินะคะที่นี่เป็นเอ่อ เรียกว่าอะไรอะที่สงเคราะห์ <laughs> เด็กๆ <laughs> สงเคราะห์เด็กๆแบบว่า ที่ทำบุญเอางี้แล้วกันเนาะเป็นสถานที่ทำบุญนะคะ ช่วยเหลือเด็กๆนะคะดูแลเด็กๆนะคะ ให้เด็กๆมีที่อยู่อาศัยนะคะเด็กๆแมวจร ที่บ้านแม่เกียงเนี่ยพวกเขาจะถูกเอาไปปล่อยป่านะคะ พวกเขาจะถูกเอาไปปล่อยป่าแม่เกียงก็ช่วยเหลือไว้นะคะแล้วก็ที่กรุงเทพเนี่ยที่แม่เกียงย้ายมาอยู่ที่เนี่ยก็ยังไม่ถึงปีนะคะเด็กๆก็ ถูกทิ้งบ้างอะไรบ้างนะคะแม่เกียงก็เก็บมาดูแลนะคะจนตอนนี้มีทั้งหมดห้าสิบกว่าชีวิตแล้วมั้งนะคะแม่เกียงไม่กล้านับนะคะเด็กๆกินข้าวอิ่มกันแล้ว เนี่ยค่ะ แม่เกียงไม่ได้ไม่ได้เลี้ยงเด็กๆคนเดียวนะคะแม่เกียงใช้กำลังเลี้ยงเด็กๆคนเดียวจริงแต่ว่าการดูแล มี เอฟ ซี หลายๆท่านผู้ใหญ่หลายๆท่านนะคะให้ความช่วยเหลือดูแลนะคะเฉพาะแม่เกียงคนเดียวแม่เกียงบอกว่าแม่เกียงไม่ไหวอีกแล้วนะคะยังไงก็ไม่ไหวนะคะ มี ผู้ใหญ่ใจดีหลายท่านที่ให้ความเมตตานะคะช่วยแม่เกียงเลี้ยงน้องๆนะคะไม่ว่าอาหารแมวนมแมว ทรายแมวนะคะคือ หลายๆท่านอาจจะช่วยเป็น สตังมานะคะแม่เกียงก็ต้อง เอาไปซื้อพวกทรายแมวทรายแมวนี่เปลืองมากเปลืองมากๆเลยนะคะ เนี่ยค่ะนี่เฉพาะห้องนี้ยังไม่หมดนะคะนี่มีแค่นี้อยู่นะคะแต่ที่อื่นมีอีกนะคะเนี่ย ห้องอื่นๆมีอีกนะคะบ้านเด็กๆก็กว้างนะคะ มีหลายห้องนะคะ ห้อง ป้ากวยแล้วก็มีห้องนี้นะคะอาจจะรกๆหน่อยนะคะแล้วก็ห้องชมวิวด้านนอกอีก นะคะ หลายๆท่านที่เข้ามาใหม่อาจจะไม่รู้จักนะคะนี่เจ้าของช่องปังปอนนะคะนี่คือปังปอนนะคะปังปอนและพี่ทาโร่และทาโร่นะคะพี่ปังปอนกับทาโร่เนี่ยเป็นพ่อลูกกันนะคะ สองคนเขาเนี่ยเป็นทำให้มีคนรู้จักแม่เกียงมากขึ้นก็เพราะสองคนนี้นะคะและตอนนี้คนเริ่มเข้ามากันเยอะๆก็เพราะว่าวิเศษด้วยนะคะ ห้องนี้ก็จะมีเนี่ยค่ะข้าวใหม่แล้วก็หลายๆชีวิตอยู่ตรงนี้นะคะ เช้ามากิจวัตรประจำวันของแม่ก็คืออุ้มวิเศษมานะคะแล้วก็เอามานอนไว้ตรงที่ห้องนี้นะคะห้องนี้แม่เกียงจะอยู่ส่วนมากจะอยู่ตรงนี้กันนะคะ ก็ถ้าช่วงไหนที่เข้าไปอยู่ในบ้านก็จะเอาน้องเข้าไปด้วยนะคะ เอาน้องมานอนเพื่อเตรียมรอทำกายภาพบำบัดให้กันนะคะก็คือจะเอามานอนตรงนี้แล้วก็จะทำกายภาพบำบัดให้น้องอย่างนี้ทุกวันนะคะ ก็จะมีข้าวสวยแอบมองอยู่ด้านหลัง <laughs> ข้าวสวยก็เดินไม่ได้เหมือนกันนะคะแต่เดินได้เดินได้แต่เดินล้มเดินล้มนะคะน้องเดินไม่แข็งแรงนะน้องเป็น คล้ายๆวิเศษนะคะแต่ว่าดีกว่าวิเศษที่น้องเดินได้นะคะ แม่เกียงก็จะทำกายภาพบำบัดให้น้องแบบนี้นะคะ เรื่อยๆนะคะ ทุกทุกวันแหละ แต่ว่าอาจจะเป็นช่วงๆนะคะ แต่ช่วงเช้านี่ทำอยู่แล้วนะคะ เพราะว่าเขาตื่นมาแต่เช้า เส้นเขายึดนะคะ แม่เกียงต้องนวดให้เขานะคะ อันนี้แม่เกียงให้ดูคร่าวๆแค่ตรงนี้ก่อนนะคะ เพราะจริงๆแม่เกียงนวดเยอะกว่านี้นะคะ นวดตามร่างกายตามหลังตามแขนตามขาทุกส่วนของร่างกายน้องนะคะ จากแขนน้องนี่ที่เป็นพังผืดเยอะๆนะคะ แขนน้องเนี่ยกางออกไม่ได้นะคะ แรกๆออกไม่ได้เลยนะคะ เป็นพังผืดเกาะติดแน่นเลยนะคะ ตั้งแต่แม่เกียงนวดเนี่ยรู้สึกว่ากางได้แล้วนะคะเนี่ยกางได้เยอะแล้วนะคะ ก็จะกางออกน้องอย่างนี้เรื่อยๆนะคะ เพราะว่าที่ให้ดูแค่ตรงนี้ เพราะว่าน้องเป็นพังผืดติดแน่นเลยนะคะ กางไม่ออกแล้วก็ยกไม่ขึ้นนะคะ จะเป็นอย่างนี้นะคะ แขนของวิเศษนะ แล้วร่างกายทุกส่วนน้องก็จะเป็นพังผืดหมดเลยนะคะ ตอนแรกๆที่มานะแม้แต่ขาหลังเท้าหลังนี่ก็เป็นหมดเลยนะคะ เป็นพังผืดหมดเลย เกาะติดหมดเลยนะคะ แม่เกียงก็จะทำแขนยกขึ้นยกลงนะคะ เดี๋ยวยากมากเลยนะ เพราะว่าเขาแข็ง แข็งมากๆ แต่ทำต้องระวังนะคะ เนี่ยทำต้องระวังมากๆเลยนะคะ เพราะว่าเส้นเขายึดแล้วก็แข็งมากๆเลยนะคะ ที่ทำแบบนี้ก็มีคุณหมอคอยสอนนะคะ คุณหมอสอนแม่เกียงไว้นะ ให้ทำแบบนี้นะคะ ก็ค่อยๆทำไปนะคะ ก็เผื่อน้องดีขึ้นนะคะ เนี่ย แต่ยกยกมือยกแขนได้แล้วนะ เมื่อกี้ก็ยกแขนมาหาแม่เกียงข้างนี้นะคะ เขาก็แม่เกียงก็จับทำกายภาพบำบัดเลยนะคะ แขนน้องยกได้ เวลาทำกายภาพบำบัดเนี่ยน้องจะทำลิ้นออกแลบๆๆแบบนี้ตลอดเลยนะคะ น้องเริ่มยกแขนละได้ยกมือได้นะคะ แล้วก็ตรงเนี้ยจะแข็งมากนะ ตรงเนี้ยแข็งมากนะคะ แต่ว่าตอนนี้ก็เริ่มอ่อนขึ้นบ้างแล้วนะ แต่ก็คือยังไม่ไม่เท่าเท้านะคะ เท้าเนี่ยจะจะอ่อนอ่อนเยอะเลยนะคะ ตอนแรกแข็งเหมือนกันนะคะ แต่ตอนนี้มือมือไม่ไปไม่เก่งจะพยายามทำมือเนี่ย มือเขาเนี่ยให้ให้อ่อนลงนะคะ เพราะว่าเขาแข็งมาก มือแข็งสุดๆเลยนะคะ เนี่ย ทำกันแบบนี้ทุกวันนะคะ ทำกันไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าน้องจะดีขึ้นและหาย โอกาสหายมีไหมไม่รู้นะคะ วิเศษมีข่าวดีจะมาแจ้งให้ เอฟ ซี ทราบอีกแล้วนะครับ ตอนนี้แอป TikTok นะครับ มียอดผู้ชมนะคะ ยอดวิวนะคะ หกล้านวิวแล้วนะคะ เอ้ย ดีใจมากๆเลยนะคะ หกล้านวิวนะคะ ดีใจสุดๆเลย ก็คือ ตั้งแต่ทำคลิปมาเนี่ยไม่เคยถึงขนาดนี้เลยนะคะ ก็ถือว่าเป็นกำลังใจที่ดีให้กับแม่เลยนะคะ ที่มีผู้คนมากมายเป็นล้านๆคนเนี่ยเข้ามาดูคลิปของวิเศษ ซึ้งน้ำตาไหลนะคะคลิปนี้นะคะ มี เอฟ ซี ถามว่าช่อง TikTok ของแม่ชื่อช่องอะไร ชื่อช่องปังปอนลูกแม่เกียงนะคะ ใช้ชื่อเดิมหมดเลยนะคะ ช่องปังปอนลูกแม่เกียงนะคะ ก็ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามนะคะ ขอบคุณ เอฟ ซี ทางแอป TikTok นะคะ ที่เข้ามาติดตามในช่อง YouTube ของแม่เกียงอีกหลายท่านเลยนะคะ ท่านใหม่ที่เข้ามานะคะ ก็ยังไม่รู้ประวัติของวิเศษเนี่ยแม่เกียงจะเล่าให้ฟังอีกทีนะคะ วิเศษเป็นยังไงนะคะ ก็ขอบคุณมากๆนะคะ ดีใจจริงๆนะคะ วิเศษดีใจสุดๆเลย <laughs> วิเศษกับแม่ดีใจสุดๆเลย วิเศษอาจจะรู้เรื่องหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ <laughs> แต่แม่ดีใจสุดๆเลยนะคะ ไม่เคยคิดไม่เคยฝันว่าจะ ทำคลิปลงไปจะมีผู้ติดตามขนาด นี้นะคะ ติดตามชมขนาดนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณมากๆเลย ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะ ขอบคุณทุกๆความรักความเมตตาให้กับแม่และน้องๆในบ้าน ห้าสิบ กว่าชีวิตนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ